หลิโตนคนเดะ <laughs> ทนายว่าแม่แม่ อั่น เงินนี่มันคือน้อยแท้ เรา อั่น ขออีกบ่ อือ ขออีกก็ขอ <laughs> แม่ต้องเติมค่าทนายบ่ล่ะ บ่ต้องเติม คันซั้นก็เฮ็ดโลดค่ะ เอาไปตามขั้นตอนนี่ล่ะ บ่ได้ข่มเหงผู้ใดดอกค่ะ แต่ว่าหลิโตนอยู่ ถอยบ่ อือ <laughs> ให้ถอยข้อยก็บ่ถอยดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ หลิโตนบ่ หลิโตนอยู่ แต่ว่าทุกคนต้องเผ เผชิญชะตากรรมเนาะ ข้อยบ่มีไร่ ข้อยบ่มีสวนแหม ข้อยเฮ็ดสวนหม้องนี้ก็ถูกยึด ข้อยเอาสวนหม้องนั้นข้อยก็ถูกยึด ถูกยึดเบิดซุหม้องเอาโลดแหม คาดสิบ่ได้เฮ็ดถากบักจกถากหญ้า จับบักจกถากหญ้าเนาะ เออ ปลูกกล้วยก็บ่ได้เก็บ ปลูกหวายก็บ่ได้ตัด ปลูกบักทุเรียนก็บ่ได้ใหญ่แหม ญ้อนว่าเทวดาว่ามึงอย่าเฮ็ด มึงอย่าเฮ็ด มึงเบิ่งบักนั้น มึงเบิ่งบักนั้นตัวอย่าง งัวก็มี นาก็มี ไร่ก็มี สวนยางก็มี ต้นกล้วยต้นอ้อยมันมีเบิดซุอย่าง มัน มันบ่มีเงิน มึงอย่าเฮ็ด เทวดาว่ามึงอย่าเฮ็ดนุช มึงอย่าเฮ็ด เทวดาบอกนั่น ปลูกหวายมึงอย่าไปปลูก บักนั่นมันก็มีหวายคือกัน แต่ว่ามันบ่มีเงิน เทวดาว่ามึงอย่าไปเฮ็ดมันทุกข์ มาขายหมอนนี่ <laughs> หลิโตนเจ้าอยู่เด้อ แต่ว่าข้อยก็หลิโตนเจ้าของคือกัน ตามสิทธิ์เนาะหล้า อย่าว่าเอื้อยเถาะ หลิโตนซื่อซื่อแต่ว่าบ่ถอย
เหนื่อยใจแทน
กูนอนไม่เพียงพอ หลอนฉันหลอน กูนอนไม่เพียงพอ หลอนทั้งคืน ไปโดนตัวไหนวะ โคตรดีดจัด ลองไปแค่ตัวเดียว แต่มันเฟี้ยวดีดทั้งคืน
คนหน้าแหลม แถมไม่เจียมตัว ทนายบอก แม่ค่าสินไหมมันน้อยไปนะแม่นะ เดี๋ยวเราไปขออีกทีนึงว่าจะได้ไหม <laughs> ตาลิโตนชาติเนาะหล่าเนาะ รอบหน้าล่ะสิไหวบ่ล่ะ ตั้งแต่รอบนี้ก็บ่ได้จ่ายแล้วแหม อั่น เอื้อยว่าอย่าซ่อมซะแอร์รถนั่น ขายโลด มันจั่งบ่ได้ยากค่าซ่อมแหม คันมีไว้มันก็ได้ซ่อมนั่นได้ซ่อมนี่ ยุ่งยาก เดี๋ยวต้องหาเงินมาซ่อมหม้องนั้นหม้องนี้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนยาง เดี๋ยวก็หยัง ประกอกประกันเฮ็ดบ่บุ เอื้อยว่ามันยาก ขายโลด รถนั่น ขายซะ ตาลิโตนแหม เป็นเกษตรกรแล้วมันเป็นจั่งใด มีบ่เงินนั่น ขายของมันจั่งได้เงิน กูเซาเป็นแม่มันดอกจับเสียมจกนี่แหม <laughs> โอ๊ย คันเป็นเกษตรกร มีทุกสิ่งมีทุกอย่าง มีงัวมีนามีไร่ แต่ว่าบ่มีเงินนี่ เซาเซา เซาแล้วบ่อยากเป็นเกษตรกรแล้วค่ะ <laughs> แม่นบ่พี่คำปุ่น สูมีงัว สูมีนา สูมีไร่ สูมีขี้ดิน สูมี สูมีซุอย่างแล้ว สูบ่มีเงินนี่ กูคิดไปคิดมา อือ กูก็เซาเป็นแล้วล่ะ กูถิ้มซะเสียมจกนี่แหม กูถิ้มซะมีดพร้า เครื่องสูบน้ำ เครื่องตัดหญ้านี่แหม กูถิ้มแม่มันดอก คันมีซุอย่างแบบนี้แต่ว่าบ่มีเงินบ่เอาค่ะ เซาแล้ว บ่มีความสุข อยากกินอิหยังก็บ่ได้กินญ้อนว่าต้องซื้อเขาแม่นบ่ล่ะ เรามีผักหวานแต่ว่าเราบ่อยากกินผักหวาน เรามีงัวแต่ว่าเราบ่อยาก บ่อยากกินงัวแหม แม่นบ่ มีงัวอยู่สี่ห้าตัวบ่อยากกินบาดนี้ มีผักหวานก็บ่อยากกิน มีต้นบักหุ่งแต่ว่าบ่อยากกินบักหุ่ง มีบักพริกก็บ่อยากบักพริก อยากกินหยัง อยากกินเบียร์ช้างพู้นแหม แนวมันได้ซื้อเขา บ่เป็นหัวมันดอกเกษตรกร บ่มีเงิน <laughs> สิกินอิหยังก็อยากกินแต่ของเขาเจ้าพู้นแหม แนวเราต้องเอาเงินไปซื้อแม่นบ่ เอาใบผักหวานเราไปซื้อบ่ได้เดะเบียร์ช้างนั่น เอาใบกล้วยใบตองเราไปซื้อบ่ได้เดะเบียร์ช้างเขาเจ้าแหม ต้องเอาเงินไปซื้อ เออ เราอยากหยัง อยากช้างบ่ได้อยากงัว แม่นบ่ เราอยากช้างเราบ่ได้อยากงัวแหม แนวเรามีเราผัดบ่อยาก เราอยากแนวของเขาเจ้าพู้นแหม อยากกินของผู้อื่น แต่ของเจ้าของมีผัดบ่อยาก เลี้ยงงัวผัดอยากกินช้างพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้อสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ <laughs> หนูสิกินกุ้ง เออ มีรถผัดบ่มีแอร์สิขี่จั่งใด มีแต่แอร์กี่อยู่ซุมื้อซุมื้อ แต่ละมื้อแต่ละวัน แอร์กี่ พูดได้ไหมแอร์ พูดได้ไหมแอร์ พูดได้บ่แอร์กี่นั่น บ่ ยามเพิ่นสูนเพิ่นก็บ่ให้แหล้วเงินเพิ่นหาเนาะ คิดดีดีเด้อ แม่ก็บ่แม่นแม่เราแหม ยามเพิ่นเครียดเพิ่นก็บ่ให้ดอกเงิน ยามเพิ่นซังเพิ่นก็บ่เว้านำเราแหล้ว เอาใจเพิ่นตลอดมันสิเอาใจได้ฮอดไสเอ้า เฮ็ดจั่งใดสิขอเงินนำเพิ่นได้เป็นหมื่นเป็นแสนแหม หาเอาเองซั้นตั่วใหญ่แล้วบาดนี้มาลิโตนแท้น้อ ลิโตนคนเดะ <laughs> ทนายว่าแม่แม่ อั่น เงินนี่มันคือน้อยแท้ เรา อั่น ขออีกบ่ อือ ขออีกก็ขอ <laughs> แม่ต้องเติมค่าทนายบ่ล่ะ บ่ต้องเติม คันซั้นก็เฮ็ดโลดค่ะ เอาไปตามขั้นตอนนี่ล่ะ บ่ได้ข่มเหงผู้ใดดอกค่ะ แต่ว่าลิโตนอยู่ ถอยบ่ อื้อ <laughs> ให้ถอยข้อยก็บ่ถอยดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ ลิโตนบ่ลิโตนอยู่ แต่ว่าทุกคนต้องเผชิญชะตากรรมเนาะ ข้อยบ่มีไร่ข้อยบ่มีสวนแหม ข้อยเฮ็ดสวนหม้องนี้ก็ถูกยึด ข้อยเอาสวนหม้องนั้นข้อยก็ถูกยึด ถูกยึดเบิดซุหม้องเอาโลดแหม คาดสิบ่ได้เฮ็ดถากบักจกถากหญ้า จับบักจกถากหญ้าเนาะ เออ ปลูกกล้วยก็บ่ได้เก็บ ปลูกหวายก็บ่ได้ตัด ปลูกบักทุเรียนก็บ่ได้ใหญ่แหม ญ้อนว่าเทวดาว่ามึงอย่าเฮ็ด มึงอย่าเฮ็ด มึงเบิ่งบักนั่น มึงเบิ่งบักนั่นตัวอย่าง งัวก็มี นาก็มี ไร่ก็มี สวนยางก็มี ต้นกล้วยต้นอ้อยมันมีเบิดซุอย่าง มัน มันบ่มีเงิน มึงอย่าเฮ็ดเทวดาว่ามึงอย่าเฮ็ดนุชมึงอย่าเฮ็ด เทวดาบอกนั่น ปลูกหวายมึงอย่าไปปลูก บักนั่นมันก็มีหวายคือกัน แต่ว่ามันบ่มีเงิน เทวดาว่ามึงอย่าไปเฮ็ดมันทุกข์ มาขายหมอนนี่ <laughs> ลิโตนเจ้าอยู่เด้อ แต่ว่าข้อยก็ลิโตนเจ้าของคือกัน ตามสิทธิ์เนาะล่ะ อย่าว่าเอื้อยเถาะ ลิโตนซื่อซื่อแต่ว่าบ่ถอย <chuckles>